เป็นข่าวช็อกของแวดวงทีวีรับตรุษจีนนะคะ เมื่อมีข่าวการโยกย้ายของผู้จัดละครมากฝีมือแดง ธัญญาค่ะ ที่โบกมือลาช่อง 3 นะคะ เพื่อเป็นนั่งแท่นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการของบริษัท โมโน เน็กซ์ จำกัดมหาชน และจะเข้าไปเริ่มงานในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ซึ่งนอกจากคุณแดง ธัญญานะคะ จะร่วมถือหุ้นแล้วยังรับหน้าที่ในการผลิตละคร ซีรีส์ หนังรวมถึงการคัดเลือกนักแสดงด้วยนะคะ เรียกได้ว่าทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนค่ะ ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยก็คือหลังจากนี้หากใครอยากร่วมงานกับฝั่ง MONO คนอนุมัติก็คือพี่แดง ธัญญาค่ะ
ส่วนผลงานละครของค่าย Act Art Generation นะครับที่ผลิตให้กับช่อง สาม เนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ สอง เรื่อง คือมนรักหนองผักกะแยง แล้วก็ลายกินรีนะครับซึ่งก็ยังมีสามีอย่างพี่อ๊อฟ พงษ์พัฒน์แล้วก็ลูกสาวคุณบีบีเอกนรีเนี่ยทำหน้าที่ดูแลอยู่ ซึ่งแหล่งข่าวได้เผยเพิ่มเติมกับทีมข่าวนะฮะว่าทางพี่แดงจบด้วยดีกับทางช่อง สาม เพราะว่าได้มีการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้ว ส่วนพี่อ๊อฟ พงษ์พัฒน์นะครับจะตามภรรยามาด้วยไหมนั้นจะเป็นเรื่องของอนาคตนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ทาง Act Art ก็ยังมีละครที่ผลิตให้กับช่อง สาม ค้างอยู่ สอง เรื่องนั่นเองครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ